คุณวราวิทย์คะการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้นะคะก็เพื่อที่จะรับทราบปัญหาและช่วยหาแนวทางแก้ไขค่ะโดยเบื้องต้นนะคะได้มีการสั่งการให้ทุกจังหวัดทำแผนที่เส้นทางน้ำเพื่อที่จะหาแนวทางแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในระยะยาวค่ะ
ดีใจครับ
สานลูกอีสาน
ครับผมดีใจดีใจ
เกิดโคราช แม่อยู่ชัยภูมิ
อ๋อครับผมผมพ้นพิสัยหนองคายแต่ดีใจก็มาอยู่ชัยภูมิ4
เนี่ย
5 6 ปีแล้ว
แล้วดีไหมชัยภูมิ
ดีใจครับ
ชัยภูมิดีกว่าไหม
ติดตามลุงดีทุกที่ครับ
เออ
ถ้าลุงดูแลดีทุกที่ครับ
เขาชั่วเลย เอาละ ไม่ได้เอาใจนะ
ครับ ครับครับ
เพราะเราให้ทุกพื้นที่ใกล้เคียงกัน
ครับครับผมครับดีใจดีใจครับ
อันนี้มันอยู่ที่
หนึ่งในบทสนทนากับประชาชนที่เดินทางมารอต้อนรับบริเวณด้านหน้าสะพานชั่วคราวที่จะเชื่อมไปยังโรงพยาบาลชัยภูมิค่ะ นายกรัฐมนตรีพยายามสื่อสารกับชาวบ้านค่ะว่าเป็นลูกอีสานแม่เป็นคนชัยภูมิก่อนที่จะเดินขึ้นรถไปยังจุดอื่นๆระหว่างนั้นนายกก็เล่าถึงสถานการณ์น้ำท่วมในอีกหลายพื้นที่ค่ะที่ปัจจุบันได้รับผลกระทบจากอุทกภัยครั้งนี้และบอกว่ารัฐบาลก็ต้องบริหารงานต่อไปและต้องอยู่กับภัยธรรมชาติให้ได้ค่ะ
ปีนี้น้ำท่วมไป30 จังหวัดตอนนี้นะลดไปแล้ว17เหลือ13 จังหวัดผมการที่เหลือในของโควิดด้วยอ่ะ มันต้องบริหารจัดการต่อไปนะโครงสร้างขนาดใหญ่เขากำลังสร้างอยู่ นะครับมันก็จะเบาลงธรรมชาติไม่ได้ยาก ยากฝนตกเป็นตามฤดูกาลแต่เข้าไปเนาะ อยู่เขาให้ได้ ก่อนจะพบคนที่ราพิเศษนะครับเราต้องอยู่กับธรรมชาติให้ได้ อยู่กับน้ำให้ได้เดี๋ยวเทวดาก็ต้องเราจะอยู่ยังไงกับโควิดให้ได้ ไหม เรื่องของตัวเองต้องนิ่งก่อนเรื่องของตัวเองนะ ไป
อยู่กับน้ำหมดลุงอยู่กับโควิด
ยัง ไหนพูดไหนพูด
ส่วนบรรยากาศที่บริเวณตลาดคลองพุทราพบว่ามีกลุ่มเยาวชนแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ได้มีการชูป้ายเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลลาออกนะคะซึ่งตัวแทนผู้ประท้วงก็บอกว่าการแสดงออกครั้งนี้ก็เพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลนั้น บริหารจัดการนะคะแล้วก็จัดหาวัคซีนทางเลือกเพื่อป้องกันโควิด -19 ให้ค่ะ ขณะที่ตลอดทั้งวันนี้ค่ะก็ยังมีผู้ป่วยที่ต้องเดินทางมาที่โรงพยาบาลชัยภูมิต่อเนื่องทั้งที่ต้องเดินเท้าเข้ามาค่ะส่วนผู้ป่วยหนักนะคะก็จะมีเรือคอยให้บริการรับส่งค่ะ และในช่วงที่นายกรัฐมนตรีเดินทางออกมาจากโรงพยาบาลนะคะ ก็มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยจากอบต.ห้วยบงต้องนำส่งผู้สูงอายุคนหนึ่งค่ะที่เป็นลมขณะที่ฉีดวัคซีนซึ่งการช่วยเหลือเข้าไปภายในโรงพยาบาลก็ค่อนข้างที่จะลำบากค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องกระโดดลงน้ำมาช่วยเหลือผู้ป่วยในระหว่างนั้นค่ะ ค่ะคุณวราวิทย์คะสะพานที่เชื่อมไปยัง โรงพยาบาลชัยภูมิจุดนี้ไม่ใช่เพียงแค่จุดที่รับส่งผู้ป่วยและเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเท่านั้นนะคะ ด้านหลังของโรงพยาบาลคือชุมชนโนนไฮเมืองเก่าค่ะและยังมีน้ำท่วมขังนะคะซึ่งจุดนี้ก็เป็นจุดเดียวค่ะที่จะสามารถเดินผ่านแล้วก็ลัดเลาะเข้าไปภายในชุมชนได้ค่ะ
ครับขอบคุณคุณกัญญารัตน์นะครับ